Accessibility คือความสามารถในการเข้าถึง ความหมายคือการออกแบบและพัฒนาซอฟต์แวร์ให้ทุกคนใช้งานได้ง่าย ๆ โดยไม่มีอุปสรรคใด ๆ เพื่อให้ผู้ใช้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้งานซอฟต์แวร์ได้สะดวกสบาย โดยเฉพาะผู้ที่มีความต้องการพิเศษ เช่น เป็นผู้พิการผู้สูงอายุ หรือผู้ใช้ที่มีข้อจำกัดพิเศษต่างๆ นะครับ พัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความเข้ากันได้ ช่วยเพิ่มโอกาสการใช้งาน และก็เพิ่มฐานลูกค้า เพิ่มความสำเร็จในธุรกิจด้วยการเปิดกว้างสู่กลุ่มผู้ใช้ที่กว้างขวางขึ้น ความหมายเขาได้บอกว่าถ้าเราจะเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยครับ เราผลิตซอฟต์แวร์ที่ทำไงให้คนทั้งกลุ่มทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ และใช้งานได้ดังนั้นแบบ iPhone ก็เลยเกิดปุ่มที่เป็นปุ่มลอยขึ้นมาถูกต้องป่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือการใช้เป็นพวก voice ในการ control ต่างๆ พวกเนี้ยก็จะช่วยใน accessibility เกิดขึ้นได้เนาะ ก็เช่นการให้บริการและการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่สอดคล้องกับเกณฑ์การเข้าถึง ในมาตรฐานโลกเขาจะใช้เป็นตัว WCAG เราไป search ได้เนาะ WCAG เป็น Web Content Accessibility Guidelines มีเวอร์ชัน 2.0 หรือว่า 2.1 เพื่อให้ผู้ใช้งานทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้งานซอฟต์แวร์ได้โดยไม่มีอุปสรรค ก็จะมีคนบัญญัติแนวทางที่เป็น guideline ของถ้าเราจะสร้างเว็บทำไงให้เป็นจรรยาบรรณจริยธรรมแบบ accessibility ก็ WCAG มีคนเขียนไว้ เราก็ไปดูว่าทำเว็บ step 1 2 3 4 เขาจะมีหลักเกณฑ์อะไร ที่ทำให้คนทั่วไป ทุกรูปแบบเข้าถึงซอฟต์แวร์เราได้ การรวมความคิดเห็นของผู้ใช้งานที่มีความต้องการเดียวกัน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาซอฟต์แวร์ให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานทุกคน ในกรณีที่ผู้ใช้งานมีความต้องการพิเศษ หรือความต้องการการเข้าถึงที่แตกต่างกัน อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติม ความหมายก็คือเหมือนแบบให้ยอมรับฟังเสียงของทุกคนน่ะว่าความคิดเห็นเขาเป็นยังไงแล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมา feedback แล้วก็มาปรับโดยที่ไม่เอนเอียงไป คนใดคนหนึ่งอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นแบบเราต้องแบบคุมทั้งหมดเนาะก็คือให้เกิดความสามารถที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ การจัดสรรทรัพยากรหรือทรัพยากรที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย และใช้งานได้สะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งานทุกคน เช่น การใช้งานกับอุปกรณ์ที่สนับสนุนการเข้าถึงแบบพิเศษ เช่น จอภาพขนาดใหญ่หรือการใช้งานด้วยเมาส์หรืออื่นๆ การสั่งงานด้วยเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ได้เช่นเดียวกัน การประเมินผลและการทดสอบซอฟต์แวร์เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถเข้าถึงและใช้งานได้โดยผู้ใช้งานทุกคน อันนี้จะเป็นในเชิง Software Testing เราจะเรียกว่า Accessibility Testing ก็คือทดสอบกับผู้ใช้ในรูปแบบต่างๆ ดูว่าสิ่งซอฟต์แวร์ที่เราสร้างขึ้น กลุ่มลูกค้าต่างๆ เหล่านั้นที่มีความพิเศษที่แตกต่างกันสามารถใช้ตัวฟังก์ชันต่างๆได้ อันนี้ครับก็จะเป็นความสามารถเข้าถึงการใช้งาน concept คือทำไงได้ให้ผู้ใช้ทุกคนทุกรูปแบบสามารถใช้งาน Product เราได้นะครับ